สวัสดีครับวันนี้ผมมีพานเพื่อนมาโอนเงินพร้อมเพย์โดยผ่านบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ มาดูวิธีการทำในคลิปได้เลยนะครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ขอบคุณครับที่รับชมคลิป
สิ่งที่เราต้องมีนะครับในการที่จะโอนเงินนะครับผมโดยวิธีนี้นะครับก็คือ บัตร ATM ครับผมนี่ครับผมมีแล้วนะครับอย่างที่สองคือหมายเลข โทรศัพท์นะครับของผู้ที่ทำการรับโอนนะครับผม ผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ต้องไปที่ตู้ ATM ครับเพราะผมโอนเงินพร้อมเพย์ผ่านบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ก็ต้องไปที่ตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งผมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตู้ ATM แล้วนะครับผม ครับผมวิธีการนะครับผมพอถึงที่หน้าตู้นะครับ สังเกตเห็นด้านขวามือไหมครับนี่ครับมันจะมีลูกศรครับ ชี้ครับอันนี้ช่องใส่บัตรนั่นเองครับเราก็หันด้านที่มีชิปการ์ดนะครับอย่างนี้นะครับหันเข้าไปนะครับ เมื่อสอดใส่บัตรเข้าไปแล้วนะครับ ดูหน้าจอครับรอสักครู่ครับ ระบบ ก็จะให้เรานะครับ ทำการใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บก็รอสักครู่ครับผม ครับผมวันนี้ผมบอกแล้วผมจะทำการโอนเงินนะครับโดยโอนเงินพร้อมเพย์นะครับเราก็มาดูเมนูฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับเห็นไหมฮะฝั่งขวาจะบอกว่าโอนเงินบริการพร้อมเพย์ครับเราก็กดเข้าไปที่ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเขาจะบอกว่าโอนเงินผ่านพร้อมเพย์โอนเงินภายในธนาคารพาณิชย์ฟังก์ชันอื่นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะบอกแล้วว่าผมจะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ก็เข้าฟังก์ชันโอนเงินผ่านพร้อมเพย์เลยครับ หลังจากนั้นก็เลือกประเภทของบัญชีของผมเป็นออมทรัพย์นะครับหากเพื่อนเป็นบัตรของขวัญหรือเดือนสะพัดก็เลือกไปตามนั้นนะครับผมของผมออมทรัพย์ก็กดออมทรัพย์ครับก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ กดออมทรัพย์พอเลือกเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะก็เลือกประเภทพร้อมเพย์ของผู้รับโอนการผูกพร้อมเพย์นะครับจะผูกได้สองแบบคือบัตรประชาชนกับหมายเลขโทรศัพท์แต่ที่ผมโอนวันนี้คือผูกโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์เพราะผมก็เลือกหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็กดเลือกหมายเลขโทรศัพท์ไปครับ เมื่อกดเลือกเสร็จปุ๊บก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์ของผู้ที่ทำการรับโอนเองผมจะใส่ไปเลยครับผมเตรียมมาแล้ว ครับผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็หากถูกต้องก็กดถูกต้องไปเลยครับหากแก้ไขก็กดแก้ไขนะครับหากเราใส่ผิดนะครับ หรือว่ากดยกเลิกกรณีว่าเราไม่ต้องการโอนแล้วนะครับผมก็กดถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนครับผมโอนวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับผมผมก็ใส่ตัวเลขเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็กดถูกต้องนะครับ เครื่องจะพาเราไปดำเนินขั้นตอนถัดไปครับ
กรุณากดยืนยันเพื่อทำรายการค่ะ
เห็นไหมครับเขาก็จะโอนจากหมายเลขบัญชีอะไรเขาก็จะบอกครับโอนเข้าพร้อมเพย์ก็คือเป็นหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองของผู้รับโอนครับชื่อบัญชีของผู้รับโอนครับจำนวนเงินที่โอนครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าธรรมเนียม ศูนย์บาทครับการโอนในพร้อมเพย์จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับไม่ว่าเราจะโอนไปที่ธนาคารอะไรก็ช่างนะครับผมนี่คือข้อดีของการโอนพร้อมเพย์นะครับผม หลังจากนั้น ผมก็ดำเนินการถัดไปโดยกดยืนยันนะครับผมเพราะผมต้องการโอนครับ หลังก็รอสักครู่ครับ ระบบก็กำลังดำเนินการครับผม ครับผม เห็นไหมฮะทำรายการเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะมีสลิปออกมาให้เรานะครับ นี่ครับ เป็นหลักฐานในการโอนพร้อมเพย์นะครับ ว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม หลังจากนั้นระบบก็ จะถามว่าเราต้องการทำรายการต่อไหมหรืออะไร ผมก็ทำการจบรายการแล้วก็รับบัตร ATM คืนนะครับ ก็กด พอกดเสร็จปุ๊บบัตร ATM ก็จะดีดออกมาครับ เห็นไหมฮะ ครับ ก็จบขั้นตอนแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์โดยผ่านบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ